สามสี่ตัว นี่ กินหมดอ่ะเอากำลังยำไงกินเลย หนังไก่มันอ่ะ <laughs> พากันหิวข้าวเด้อนี่ สามสี่ตัวพากันหิวข้าวเด้อเนี่ยไปแย่งคาบเนี่ยกันกินเด้อนะ อ่ะขึ้นมาเร็ว เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็วมากินกับปลาคาเนี่ยเร็ว เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็ว ตัวนี้กินเก่งครับตัวนี้ กินกินกินเร็วเร็ว นี่นี่นี่ นี่นี่นี่ นี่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  นี่นี่ กิน นี่เออ กินตัว มันหิวเข่าแม่มันตายแล้ว สงสารมัน นี่นะ เหนื่อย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  หุ่นตัวหุ่นข้าไป นี่หุ่น อย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน อย่าแย่งกัน อย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน อืม หวงหวงหวง น่ารักบ่ครับน่ารักบ่ น่ะ ไปแล้วแม่ก็ได้ ฮะ แม่มันน่าสิตายอะละ แม่มันน่าสิตายอะละ อ๋อแม่มันน่าสิตายอะละ
เห็นบ่ล่ะแม่มัน
บ่เห็นแม่มันตายอะละ ว่าตายมื้อนี้ละแม่มัน ไอ้เขามันกินงานมันกินเอาเขาสวดตุ้น เบิดอะเด้
อืม
พักมัน มันใหญ่กินตั้งหลายตั้งเบิดมันหิวข้าว มันบ่ได้กินนมเนาะ เพราะว่ามันบ่ได้กินนมเบิดมื้อแล้วแม่มันตายนะว่านี่
มันย่างคือปูเลย
เออ
สะเสสะเสสะผมมาย่างมาเบิ่งก็บ่มีน้ำเลย
เออเดี๋ยว
เอาใช้วุฒิว่าน้ำมา
เดี๋ยวจะเอาน้ำมันกินมันเมื่อมันแดดมันร้อน <laughs> เห็นบ่ บางอย่างนี่บางอย่างนี่จ่อยๆเด้มันกินจน จนอันนี้แล้ว ตัวขาวๆน่ะ
ที่เราก็ โยมเล่ากันว่าบ่ซอยนั่นเลย
มามาเอามากินมา เร็ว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  เร็ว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  เอากินต่อกินต่อกินต่อเร็ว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  ย่านอยู่ครับยังย่านอยู่ อยู่ในกระลึงดอก เร็วเร็วเร็ว มันหิวน้ำเด้อนี่พี่น้อง ยังบวกมาอยู่ถึง กำลังไปตักน้ำให้อยู่ เร็ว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  มานี่เร็ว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  เร็วเร็วนี่ย่านเลยนี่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 เอานี่เอา อันนี้เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว ไอ้อีอุ๋งอิงตอนนั้นน่ะ เร็วเร็วเร็ว น่ะ อุ่นสู้นุ่น มันฮ้อนแดดมันหิวน้ำยังบ่กินข้าวยังบ่กินน้ำอยู่พี่น้อง
แจ้งเหตุรถหกล้อเข้าไปเก็บเต็นท์ที่กองบริการเปลี่ยน
ไปแล้ว
รับทราบค่ะ
ฮ้อนฮ้อนนอนเร็ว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  เร็วเร็วเร็ว
รายงานรถจอดในลานดินไอเบล
อืม
ของท่า เอ ศูนย์ หางเปล่าจำนวน หกสิบ คัน
แม่นขวดหูอยู่ทางหุ่น
ลานดิน ซี ศูนย์ มีรถตู้หนัก
แม่นตายแล้วพี่น้องเอ้ย
ของท่า บีห้าจำนวนเจ็ดสิบห้าคัน
เหลือลูกสี่ตัวห้าตัวอยู่ข้างในหูนี่ จักผู้ใดรู้เบียร์ยามัน
รับทราบเปลี่ยนเป็นของ บี ห้า ใช่ไหมคะ ดี หนึ่งหมดแล้ว
นอนเหรอ
ถูกต้องครับที่หนึ่งหมดแล้วครับตอนนี้
หิวน้ำเนี่ย อันนี้ยังเว้นหิวน้ำแดดออก
รับทราบค่ะ ยี่สิบสี่ นี้ลานไอเบลมีรถของไทย เอ ศูนย์ ตั้งแถวจำนวน หกสิบ คัน ซี ศูนย์ มีรถของท่า บี ห้า
ทางคุณนอนเหรอทาง
เจ็ดสิบห้า คัน หกสิบ
เมื่อยเด้อ เร็ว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  มอกมอกขาว ขาวขาว ขาวขาวมาเร็ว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  เร็วเร็ว หยอกกันล่ะ ขาวขาว กินบ่เบิดบางอย่างนี่สวดจนพูนอยู่นี่บางอย่างนี่เขา มันกินอิ่มหรือมั้ง กินนี่พากันไง ขาวขาวอันนี้เด้อ เนื้อเนื้อ หืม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  ตายก็ตายแล้วแม่ตายเลยเด้ แม่มึงตายเลยเด้ แม่มึงตายเลยเด้ฮะ แม่มึงตายเลยเด้ ผู้ใดว่าจะให้นมกินวะท่านนี่ฮะ กินแต่ข้าวเด้อบัดท่านนี่แม่ตายละ ใครอยู่ยังย่างได้ย่างได้เลยนี่ ใครอยู่แม่ยังย่างได้แล้วแม่มึงตายแล้วเอ้ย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 มีไผเลี้ยงนะบัดท่านนี่ มีไผเลี้ยงเด้อบัดท่านนี่ แต่ว่าสงสารบ่เอาข้าวมาให้กินได้สูนี่ แต่ว่าสงสารสูนี่ สามสี่ตัวอยู่นี่ โอ้ นมก็บ่ได้กินได้บัดท่านนี่ โอ้ยเอาน้ำมาแล้ว อ้ายเราเอาน้ำมาแล้ว เอาจานมาก่อน มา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  มันจะกินต่อบ่ หิวข้าวบ่ ฮะ หิวข้าวบ่ หิวข้าวบ่ หิวข้าวต่อเนี่ยอยากต่อนั่นน่ะว่าเลย แต่ว่าตัวนี้กินข้าวเก่งๆครับพี่น้อง สวัสดีครับที่สิริมานะเห็นบ่
น้ำตาด้วยว่ามันอีแดงเว้ย
ฮะ
เห็นนี่น้ำตาว่ามันอีแดง
มันอันนี้แล้วว่าตอนนั้นมันตายเขาว่าน่ะ เอ๊ะ
มันย่างสะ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 บัด
ว่าแม่มันตายแล้วน่ะ
วังก่อนประมาณสิบโมงผมย่างมาเบิ่งไอ้ห่อภาพภาพภาพอยู่
เออ เออ
กินน้ำแล้วลูกเร็ว
แล้วมันกินเลย
กินน้ำกันเร็ว จ่อยเบิดเลยว่าจากอ้วนๆนะ
เออแม่บ่เห็นนมมันเนาะ ดีหิวน้ำอีหลีตัวว่าตัวหิวน้ำอีหลีตัวน่ะ
เอาลูกเร็ว
หิวน้ำอีหลีตัวน่ะแค้นน้ำเด้น่ะ แค้นแค้นข้าวอ่ะ
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว แต่ข้างในยังเหลืออีกบ่เด้
มันเมื่อยฮะอยู่ข้างในเบิดแล้วยังตัวนี้มึงยามันเขาย่างเข้าไปข้างในแล้ว
หอบแหกแหกเอ็นตามยางไปตั้งพุ่นละสงสัยไปอยู่ตั้งพุ่นละผมว่า
เมื่อยอ่ะ
มันสิตายบ่ให้ลูกมันเห็นเลยนะ
เออบางมื้อเช้านี่มันไห้บ่
ห้องน้ำตาไหลเลย
น้ำตาไหลแล้วมันสิตายเนาะ มันหูจักว่าเอ๋มันสินี่แล้วเนาะ มันสิบ่อยู่กับลูกกับเต้าแล้ว
เบิ่งยามแลงมาเบิ่งอีกทีนึง
ย่างกลับ
เอาเอาอันนั้นไปเสี่ยงในในให้มันถือแดด โอ้นี่มันจะความใช่ปะ เออได้ห่ม
วันนี้แหล้วเวลานี่ค่อยย่างมาเอายืนให้มัน
ข้างหน้านี่ไหมต้องบังแดดไหม
ไหน
เดี๋ยวแดดมันก็ไปทางฝุ่นแดดมันไอ้พุ่มมันก็อยู่ทางนี้
เดี๋ยวเด็กน้อยซึ่งสิว่าทิ่ม
เออนั่นแหละ ซ้ำนี่ล่ะ
เดี๋ยวออกมาแล้ว เร็ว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 มาออกมา เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว เร็วมาเร็วเร็วมา เร็ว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 มากินน้ำเร็ว
กินน้ำมาลูกเร็ว
กำลังขึ้นมาแล้ว เร็วเร็วเร็ว มาขึ้นมาเร็ว นอนนอนรับตากระพริบกระพริบกระพริบ
จะได้ย่างมาทางพี่บ่บังหั่นนี่
เออพยายามมาทางนี้เลย
บ่เห็นบ่ผมว่าทีแรกผมว่ามันมันย่างบ่วิดคลองแล้วผมก็เลยย่างมาเบิ่งในคลองนะบ่เห็น
บ่บ่เห็น
เห็นแต่เจ้าห้อยเจ้าขุดไอ้นั่นเผาไว้นั่น
เอากระรอกอ่ะ
เออ
<laughs> ตายจ้อย เดี๋ยวก็มากินดอกไปเฮาเฮ็ดงานต่อ
ย่างมาผมว่า
เพราะว่ามันตายอยู่ในป่านี่แหละเพราะว่า แต่มันสิบ่ตายให้ลูกมันเห็นหั่นนะ น้ำตาย้อยสะสะเลยอะ
สายตัวหน้าด่านหลังด่านขอว่าเจ็ดเอาป้ายจุดบริการไปติดให้หน่อยค่ะหน้าแผนก
ครับ
บรรยากาศเนี่ย เอาแล้ว ปลาครับพี่น้อง หมากกระทันครับหมากกระทันยังว่าเป็นหมากอยู่ ว่าเป็นแล้วตอนนี้ แต่ว่าบ่ยั่งหรอกครับแม่งกิน แม่งหลาย
สิบห้าศูนย์ห้าสี่นะคะ
ไปครับ
รับทราบค่ะ
ไปแล้วให้งานกันครับผม